ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เซนทิสนะคะ นี่ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นหิมะกันค่ะ เราจะมาเล่นหิมะกัน เพราะว่าวันนี้แต่ว่าหมอกเยอะนะทุกคนดูสิ มันมี แสงอยู่แต่ว่ามันก็มีหมอกเยอะอยู่ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นหิมะกัน ซึ่ง เรามีพ็อปมาด้วย เราจะให้ดู แป๊บนึงนะ ใครเอ่ย เย้ <laughs> เอาโอลาฟมาด้วย นี่เอามาจากไทยเลยนะเนี่ย นี่วันนี้โอลาฟจะมาตั้งอยู่ตรงงานตรงนี้กับเรานะคะ แล้วก็เราก็มีของเล่นมาด้วยแหละ นี่ เราเอาน้ำใส่ น้ำยาล้างจานมาทุกคน <laughs> เราจะมาทดลองนะคะ วันนี้เราจะมาเป่าฟองสบู่ตรงหิมะนะ เราจะดูกันว่ามันจะเป็นยังไง พอดีว่าเราเห็นในวิดีโอเนาะ เฮ้ย มันแข็ง มันเป็นลูกบอลแข็งๆ คือแบบว่าสวยอะอยากเล่นนะคะ ก็เลย นี่เลย ถึงขั้นลงทุนทำมาเลยนะ ใส่น้ำยาล้างจานมานะคะ ใส่กระปุกมา มีหลอดด้วย นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นหรือเปล่า หรือมันจะยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ ไม่เห็นเลยเลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำการทดลองกับบับเบิลก่อน จะไปเป่าตรงไหนกันดีอะ เฮียนะ ลองแถวๆนี้ก่อนนะ นี่แหละใกล้ต้นไม้ ชุดคือแบบว่า <laughs> ชุดก็คือแบบว่าแข็งมาก แต่มันอุ่นนะคะ เราจะมาเปิดละ ถอดถุงมือแป๊บหนึ่งจับไม่ถนัดเลย มาค่ะ เรามาลองกันนะคะ ดูซิมันจะเป็นน้ำแข็งไหม Come close to me.
เนี่ย มันไม่เป็นอะ <laughs> เนี่ยมันไม่เป็นหรอ ต้องช้าๆ ต้องลองช้าๆ ยากเว้ย มันไม่เป็นอ่ะ มันทำยังไงวะ Oh, maybe I'm too quick. นี่ นี่
<laughs> เกือบแล้ว เนี่ยดิ ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หลุมหลบภัยของเรานะคะ นี่ค่ะ หลุมหลบภัย ของใครไม่รู้ทำไว้เราก็เลย ยึดค่ะ ยึดเป็นของเราซะเลย <laughs> เห็นออร่าไหมคะ เรามาทำ ลูกโป่งกันต่อเถอะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ทำไม่ได้อ่ะ ทำไงดีอ่ะ เปลี่ยนมุมกล้อง เอาใหม่ ทำจนกว่าจะได้ นะคะ เราจะลองตรงนี้นะ พื้นเรียบ ได้ไหมวะ <laughs> อยู่ในหลุมเราไปตลก โอ้ยรูมันตันนี่เอง นั่นไง รูมันตันค่ะทุกคน เอาไปจิ้มกับน้ำแข็ง เอาใหม่ ใกล้แล้วเว้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เหมือนจะได้ ลำบากแท้ เถอะทุกคนไม่ได้อ่ะเราต้องยอมแพ้ไหมอ่ะ มันไม่ได้อ่ะเขาทำยังไงกันวะ เอาใหม่ เฮ้ยได้แล้ว เกือบละ เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนอ้ายโทรศัพท์ฉัน ได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้ว เว้ยแล้วมันก็แตก ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่มันได้นะ แต่พอเราดึงหลอดออกมันแตกเนี่ย มันแตกอะ แต่กระปุด จิ เนี่ย <laughs> I nearly can do it.
เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ทุกคน เนี่ย แล้วมันก็แตกอ่ะ แล้วมันก็แตกอ่ะ ขออีกรอบแล้วกัน โอ้เย็นมือไปหมดแล้วเนี่ย โอเค โอเคมีเนี้ยนี่ เกือบได้แล้ว Too big. ได้ไหมได้ไหม
มันได้ค่ะ แต่มันแตกค่ะ สรุปก็คือไม่ได้นั่นแหละ อยากให้ทุกคนดูใกล้ๆอีกทีนะ เอาใหม่
คิดว่ามันต้องหนาวติดลบกว่านี้มันถึงจะเป็น อันนี้มันไม่เป็นอ่ะ มันเป็นแต่มันไม่แข็งค่ะ โอเค รู้แหละ มันเป็นแต่มันไม่แข็ง เพราะว่าเราคิดว่ามันน่าจะต้องหนาวกว่านี้
โอเค สรุปนะคะ มันเป็นค่ะฟองสบู่แต่มันไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ พยายามแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาลองใหม่เนาะ ให้มันหนาวกว่านี้ให้มันติดลบกว่านี้นะ เดี๋ยวจะมาลองใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ จบสิ้นการทดลองค่ะ เททิ้งหมดแล้ว <laughs> มันไม่หนาวพอทุกคน มันแค่-5เองนะคะ เราต้องรอ-20มันถึงจะแบบว่าเป็นน้ำแข็งเลย แต่มันก็เริ่มเป็นแล้วแหละ โอเค จบสิ้นการทดลองค่ะ ไป เอาหิมะกลับบ้าน สโน โฮม เอาหิมะกลับบ้าน โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้ก็เล่นเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรนะคะ จะมาทดลองฟองสบู่ซะหน่อยนะ อยากเห็นมันเป็นน้ำแข็ง มันก็ไม่เป็น เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่และความไร้สาระหน้า บ๊ายบาย